สวัสดีครับ กิจกรรมความเพียรห้า สวดครั้งที่แปด วันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด เฟซบุ๊ก อย่ามองหน้ากู รหัสสมาชิก ศูนย์เก้าหก บทที่หก เอวันเมสุตัง เอกังสมยังภควา พาราณสียังวิหารติ อิสิปตเน มิคาทาเย รัตตะรัตรัตตะละโขภควา ปัจจวิขิเยภิกขุอามันเตสิ เทวเมภิกเว อันตาปภชิเตนะ นะเสวิตัพพายโยจายังกาเมสุกาเมสุขัตลิกานุโยโยโค หิโตคัมโมปุ โปทุจะนิโกอะนะนิโยอัตตานันทะสัตหิโตโยจายัง อัตตกิละมนุนุกิละมถานุโยโคทุโกอะนะนิโย อะนันตะสัตหิโตเอเตเอเตเตภิกเวอุโภ อันเตอะนุปคัมมะมัชฌิมาปฏิปทาตะคาเคนะ อภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิยายะสัมโพธายะนิพพานายะสัง สังวัตติ กตมาจะสาภิกเวมัชฌิมาปฏิปทาตะคาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิยายะ สัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ อายะเมวะอริโยอัตถังคิโกมัคโขเสยติตังสัมมาทิฏฐิสัมมาขังสักกัมสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ อะยังโขสาภิกเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิยายะสัมโพนะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติอิทังโขปะนะภิกเวทุกขังอริยสัจจังจาปิทุกขาชราปิ ทุกขามะละนัมปิทุกขังโสกปะริเทวะทุกข ทุกขโมทุกขโทมะ นัสสุปายาสาปิ ทุกขาอัมปิเยหิสัมปโยโคทุกโขปิเยหิวิปโยโคทุกโขยัม ปัญชัง ทุกโขยัมปัญชังนะ ละภาติตัมปิทุกขังสัง ขิเตนะปัจจุปาทานขันธาทุกขาอิทังโขปนะภิกขเวทุกขสมุทโยอริสัจจังยายังตัณหาโพโนภวิกานัตถิราคะสหคตาตัตตละ ตัตตราภินันทินีเสยยะถีตังกามตัณหาภวตัณหา วิภวตัณหาทิอิทังโขปะ นังภิกขเวทุกขนิโรโธอริยสัจจังโย ตัสสาเยวะตัณหายะอเสสวิขวิลาคะนิโรโธจาโคปะนิสสะโคมุติอนาลโยอิทังโขปนะภิกขเวทุกขนิโรโธ ทะคาทาคามินีปฏิปทาย อริยสัจจัง อายะเมวะอริโยอัตถังขิโกมัคโขเสยติทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมา กัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอิทังทุกขังอริยสัจ อริยสัจจันติเมภิกขเวบุพเพอนุ อนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ ตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังปาริเยยันติเมภิกขเวบุพเพอนานุสุเตสุธัมเมสุ จัก ธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิถังทุกขังอริยสัจจังปริยาตันติเมภิกขเวบุพเพอนานุสุเตธัมเมสุ จังขุอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจันติเมภิกขเวบุพเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจังปหาตัมปันติเมภิกขเวบุพเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอทุอาอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจังปะหินันติเมภิกขเวบุพเพอ นานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังทุกขานิโรโธอริยสัจจันติเมภิกขเวบุพเพอนานุสุ เตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ ตังโขปนิทังทุกขานิโรโธอริยสัจจังสัจจกาตัมพันติเมภิกขเวบุพเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขานิโรโธอริยสัจจังสัจจิ กะตันติเมภิกขเวบุพเพอนานุสุตเตธัมเมอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ อิทังทุกขนิโรโธทะคามินีปะทะอิปทาอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพอนะนุสุเตธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ ตังโขปนิทังทุกขนิโรโธ ทะคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาวันตัมพันติเม ภิกขเวปุพเพอนานุสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิวิชาอุทปาทิอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทอาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขานิโรโธคามินีปะทะปฏิปทาอริยสัจจังภาวันตันติเม ภิกขเวปุพเพอนานุสุเตธัมอนานุตุเทสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิยาวะกิวันจะเม ภิกขเวเอเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัฏ ถังท วาทัสสากาลังยถาภูตังญาณทัสสนังนะสุวิสุทังอโหสิเนว ตาวาหังอภิกขเวสเทวะเกโลเกสมาละเกสพัมมะเก สาสมณพามมนิยาปาชยะสเทว มนุสายังอนุตตรังสัมมาสัมโพธิอภิ สัมพุทโธปัจจัญญาสิงยะโตจะโขเม ภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติ ปริวัฏ ถังทวาทัสสากาลังยะถาภูตังญาณทัสสนังสุวิสุทังอโหสิยะตาหัง ภิกขเวสเทวเกโลเกสมาละเกพัมมะเก สัสสะมะพามมนิยาปชายาสเทวมนุสายังอนุตตรังสัมมาสัมโพธิอภิสัมพุทโธปัจจายาสิง ญาณจะปนะเมทัสสนังอุทปาทิอกุมปาเมวิมุตติอายามัตติมาชาตินัตติธานิบุป ภะโวติ อิทธิมโวจะภควา อัตตมนาปัจจวัคคียาภิกขุภวันโตภาสิตังอภินัน ทุง อิมัสมิจะปนะ เวทยากะละนัสมิง พัญญมาเนยสันสมะโตโกทัญญสะวิระชัง วิตมลังธัมมจักขุงอุทปาทิยัง กินจิ สมุทยังธัมมังสัมพันธังนิโรกธัมมันติภวันติเต จะ ภควตาธัมมจักเกภุมมาเทวาสันตมนุสสาเวสุ เอตัมภควตาภาณสิยังอิสิปตเนมิคทาเยอนุตตรังธัมมจักกังปวัตติตัง อปติวัตติยังสามเณนะพามะเนนะวาเทวนาวามานวาพามมุนาวาเกนะจิวาโสกันมติ กุมภานังเทวานังสันทังสุตวาจตุมหาราชิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงจตุมหาราชิกาเทวานังสัทธังสุตวา ตาวติงสาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงตาวติงสานังเทวานังสัทธังสุตวายามาเทวา สัทธมนุสสาเวสุงยามานังเทวานังสัทธังสุตวาตุสิตาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงดุสิตานังเทวานังสัทธังสุตวานิมา นรตีเทวาสัมมทนุสาเวสุงนิมารตีนัง เทวานังสัทธังสุตวาปนิมิตวะสวัตตีเทวา สันธามนุสสาเวสุงปนิมิตวะสวัตตีนางเทวานังสัทธังสุตวาธัมมะ คายิกาเทวาสัทธามนุสสาเวสุงเอตัมภะภควตาภานาสิยังอิสิปตเน มิขาทะเยอนุตอนุตตรังธัมมจักกังปวันติตังอปวิ อปติวันติยังสามเณนะวาพามะ พามเนนะวาเทวนะวามาเลนะวาพามุนะวาเกนะจิวาโลกันสมินติง อิติหะเตนะคะนะ คะเนนะเตนะมุหุเตนะยะวะ ธัมมะโลกา ทะสัทโธอัป สัทโธอัปภุงกันจิอยัญจะทัสสะหัสสีโลกธาตุสังกัมปิ สังปะกัมปิสัมปเวทิ อัปปมาโนจะลา โลโอภาโสโลเกปตุละโหสิ อติกัมเมวะเทวนัง เทวนุภาวังอัตโขภควาอุทานังอุทาเนสิอัจยาสิตวันโกโกทัญโย อัจยาสิภา วตะโพโกทัญโยติ อิหิ อิติหิทังอายัสมโตโกทัญยัสสะ อัญญาโกทัญโย เตวะวะนามังอโหสีติ